โอเคนะครับผมและกราบสวัสดีอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับมาวิสุเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการไปล้างหน้าที่ The Hive เพื่อเปิดประตูไฮเนาะ ซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นี่ก็คือบางก็สงสัยเหมือนกันนะว่าบางทีตรง The Hive เกาะทะเลทรายอะฮะ คือทำไมบางทีเราถึงมันมีประตูใหญ่ๆแต่เราไม่สามารถเข้าไปได้ในนั้นมันจะมีที่ที่มันจะเป็นตัวเปลี่ยน enchant นะเนาะซึ่งวันนี้ผมก็จะสอนวิธีการไปล้างหน้าเพื่อเปิดประตูฮะ ซึ่งอันนี้จากเกาะอีทิสไปเกาะไฮนะฮะอันนี้ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมต้องมาอีทิสก่อนถ้าสมมติจะขับเรือตามมาเนาะถ้าเกิดไม่รู้ทางไป ก็คือว่าถ้าสมมติเราเปิดประตูไฮเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างฮะเปิดประตูไฮเราสามารถเข้าไปข้างในได้ซึ่งข้างในมันจะเป็นแบบ ถ้าสมมติเรามีโอดเราสามารถ teleport นะไป Gate Hive ซึ่งตรง Gate Hive เนี่ยมันจะมี3จุดนะฮะที่จะเป็นแบบที่ว่าไปอีทิสที่ว่าไปเกาะซัมเมอร์ที่ไปเกาะขายปืนนะฮะกับ ที่ว่าไปตรงไฮนั่นเองฮะซึ่งเพิ่มความสะดวกในการเดินทางฮะและจากอีทิสเนี่ยสามารถ teleport ไปที่เกาะ ไฮได้นะฮะซึ่งมันแบบจะเพิ่มความสะดวกในการเดินทางอย่างมากเลยฮะ ก็ทำให้แบบเราเดินทางได้สะดวกมากขึ้นฮะ ซึ่งอันนี้นี่จากเกาะ อันนี้จากอีทีนะเดี๋ยวตอนอื่นเราก่อนที่จะไป The Hive เราต้องไปเกาะซองซีเกอร์ก่อนนะซึ่งมันเป็นทางผ่านนะเนาะก็คือต้องมามึงสามแยกตรงนี้ก็คือขับไปซองซีเกอร์ก่อนฮะ มาขับตรงไปฮะ ลักษณะประตูของทางเข้าเกาะซองซีเกอร์นะฮะ จะเป็นตรงนี้ฮะ มันจะมีเหมือนว่าเป็นแบบ วงกลมวงกลมนะอันนี้เป็นทางเข้ามินิไทเซียเนาะแต่อันนี้จะเป็นเกาะซองซีเกอร์จะเป็นแบบว่ามีวงกลมวงกลมตรงนี้ก็คือทางไป ซองซีเกอร์ฮะพอเข้าไปข้างในเราก็ขับเรือแซ่ๆไปตรงนี้เลยฮะ แต่ซองซีเกอร์ไวฮะถึงแล้วฮะก็ขับตรงไปต่อเลยฮะ ระหว่างทางขับเรือมีโอกาสจะเจอพวกมอนพวก lionfish พวกไอกากอยนะซึ่ง ถามว่าอันไหนน่าจะน่ากลัวที่สุดคือกา lionfish เฮามันจะกัดเรือเราพัง ตอนนี้ก็ถ้าเกิดสมมติมอนแถวนี้เกิดก็ไม่ต้องสนใจมันมากนะฮะ ให้เราเลี้ยวอย่าเลี้ยวไปทางด้านขวานะฮะด้านขวาจะเป็นทางเลี้ยวไปเกาะ ทางเลี้ยวไปเกาะมังกี้พาวนะฮะเราก็เลี้ยว พอเราเลาะมาทางนี้เสร็จปุ๊บเราก็ทำการเลี้ยวขวาฮะแบบ เลนแซ่ๆไปฮะเพราะว่าข้างหน้าตรงนี้คือเกาะซัมเมอร์นะฮะตรงนี้คือเกาะซัมเมอร์เดี๋ยวผมจะวงกลมให้แล้วกัน แล้วเราก็ค่อยๆ เลาะไปฮะ เลาะไป แล้วก็เห็นถ้าเกิดสมมติว่าเปิดกราฟิกสูงๆเนี่ยจะเห็นเกาะด้านหน้าเนาะเกาะใหญ่ๆตรงนี้เลยฮะเนี่ยแหละฮะทางไป ก็เดินไปกันเลยฮะ พอถึงแล้วฮะ ก็จอดเรือตรงนี้เลยฮะ จอดเรือฮะ แล้วก็ขึ้นไปเลยฮะ ตรงนี้ ก็กระโดดจากตรงนี้ไปครับ ตรงนี้กระโดดขึ้นไปใช้ไอ้ตรงนี้จะเป็นที่กระโดดเด้งดึงนะฮะ ก็กระโดดขึ้นไป ซึ่ง ตอนจริงโทรไปด้านนู้นนะครับ ผมมาผิดด้านนู้นฮะ ด้านนู้น จากด้านนี้ฮะ แล้วก็ขึ้นไปฮะ โดดตรงนี้ แล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงนี้ฮะ แล้วก็ปาตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ฮะ แล้วก็ไปอีกด้านนึงที่เป็นที่ทางกระโดดเหมือนกันนะ ก็ โดดขึ้นไปฮะ กระโดดต่อฮะ ผมไม่มี ถ้าคนไม่มี agility ก็อาจจะลำบากนิดนึงอะเนาะ ผมไม่ได้อัพ agility เลยบิวผม โอเค ก็ถึงว่าตรงนี้แล้วก็คือโดดฮะ แล้วก็กดใช้ glider ฮะ ซึ่งเราต้องมี glider ก่อนเนาะ เนี่ย แต่ผมไม่รู้มันบั๊กอะไรอ่ะ ผมไม่สามารถข้ามไปได้ด้วย glider เหมือนมันมีบั๊กอะไรอยู่ไม่รู้ฮะ คือผมไม่สามารถใช้ glider ข้ามไปได้ เหมือนว่าพอบินไปสักพักแล้วมันจะร่วงอย่างเดียวเลยอะ ก็ไปเลยฮะ จะมีโอกาสที่เราจะไปไม่ถึงอยู่ด้วยนะฮะ ก็ระวังใช้ glider แล้วมันบั๊กเหมือนผมตะกี้นี้ด้วย ถึงแล้วฮะ The Star คือถ้าผู้ชมเห็นไอ้ประตูด้านหน้าใหญ่ๆเนี่ยปะ ก็คือแบบถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมยังไม่ได้ไปล้างหน้าเนี่ย ประตูด้านหน้ามันจะเป็นประตูเขียวๆอ่ะ จะปิดไม่ได้ มันจะเป็นประตูที่ปิดอยู่ แต่ตอนนี้คือของผมมันเปิดแล้วอ่ะ คือท่านผู้ชมจะต้องไปล้างหน้าก่อนนะฮะ ก็พอเรามายืนอยู่ตรงประตูนี่แล้วกัน คือเรามายืนอยู่ตรงประตูตรงกลางเนี่ย แล้วก็เนี่ยให้เราเดินหันหน้าสมมติอันนี้หันตามผมนะ คืออยู่ด้านนี้ใช่ปะ ก็คือหันไปด้านเนี้ยฮะ เดินไปด้านซ้ายฮะ แล้วก็เดินตรงไปเลยครับ ก็ระหว่างทางนี้ก็ระวังมอนด้วยนะฮะ เพราะมอนแถวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดุอยู่พอสมควรเลย มันเป็นมอนช่วงแบบ มันเป็นจุดฟาร์มช่วงเกือบเกือบ end game อะฮะ ก็เลยมันจะมีแต่มอนดุๆฮะ ทั้ง Stone Knight ทั้งจระเข้ แม่จระเข้ฮะ ก็คือหลักๆก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีพวก Golem Hive ที่ต่อยกับพวกทหาร Legion อะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย ผมไม่รู้ว่าเนี่ยได้ยินเสียงต่อยกันไหมฮะ อ้าวผมกดไม่ติดก็คือเราก็ต้องมาตรงนี้ฮะ เนี่ยเจอแล้วฮะ เจอแล้วตัวนึง ผมจะไม่ยุ่งแล้วกัน ผมจะไม่อยากเสี่ยงชีวิต ก็ไปเลยฮะ มันก็ต้องมี glider ช่วยนิดนึงนะในการเดินทาง จะไปคือเราต้องมี glider ช่วยในการเดินทางนะฮะ ค่อยๆฮะ ค่อยๆ แต่เสียงบอกเลยว่าโอกาสบัวว่าตัวที่น่ากลัวที่สุดก็คือน่าจะเป็น Stone Knight กับ มาม่าคอโคนะที่จะเกิดตามทั่วไป มาม่าคอโคก็จระเข้ตัวใหญ่ที่ตะกี้พวกเจอไว้เลยฮะ เราลงมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ขึ้นจากตรงนี้เลยฮะ ขึ้นไปครับ ตรงนี้ แล้วก็เดินต่อเลยครับ เหมือนว่าแถวนี้จะมีคนฟาร์มอยู่หรือเปล่า อ๋อเนี่ยครับพวกทหารลีเจียนก็ต่อยกันตรงนี้แหละ ก็ค่อยๆกระโดดขึ้นไปครับ ปีนตรงนี้ฮะ ปีนตรงไม้ตรงนี้แล้วผมหล่นตะกี้ ขึ้นไป ค่อยๆขึ้นฮะ บอกเลยฮะท่านผู้ชมไม่มี agility ก็คือจะลำบากแน่นอนฮะ แต่ผมก็ไม่มีแล้วแหละฮะ ผมก็ลำบากเหมือนกัน แล้วก็ต้องค่อยๆฮะ เพราะบางทีคือไม่รู้กันจะเดินถึงไหม โอเค ขึ้นมาด้านบนสำเร็จแล้วนะฮะ ไปต่อเลยฮะ เดินต่อไปเรื่อยๆครับ โอเคฮะ เหมือนจะมาถึงแล้วนะฮะ คือตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้จะเป็นถ้ำแมงมุมนะ ถ้าลงมาด้านล่าง แต่ตอนนี้ผมเจอกับตัวปัญหานะฮะ มอน เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะ จู่ๆมันเป็นมอนทั่วไปที่จะเกิดนะ คือมันจะมีไอ้พวกทหารเนี่ย มันจะมี2แบบนะ ไอ้ตัวที่ถือหอกนี่คือคุยไม่รู้เรื่องนะฮะ กับไอ้ตัวหนึ่งแต่แกเนี่ยที่ท่านผู้ชมนี่ ถ้าเกิดสมมติว่าท่านผู้ชมสังเกตมันจะจัดการกับตัวน้ำแข็งอยู่ อันนั้นคือคุยรู้เรื่องฮะ อันนี้คือมันคุยไม่รู้เรื่องนะ ไอ้ตัวนี้คือมันคุยไม่รู้เรื่องนั่นแหละ โอเคฮะ แล้วเราก็ อุ้ย enchant เฉยเลย <laughs> enchant เฉยเลย ก็ของก็ ไม่ค่อยฮะ ก็เฉยๆ มีดีแค่ enchant เอาไปย่อยได้ฮะ ก็เรามาตรงนี้ใช่ไหมฮะ เราเกิดตัวตรงนี้เราก็ต้องปีนขึ้นไปฮะ ตรงหน้าประตูแล้วถึงแม้ว่าตรงนี้มันจะเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ฮะ เราก็ต้องปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปฮะ มันมีหินให้เราปีนไปอยู่ ต่อไปฮะ ก็เดินมาตรงนี้ฮะ อ้อมๆ ซึ่ง ก็ต้องปีนป่ายขึ้นไปด้านบนนะ ทางเข้าไม่อยู่ด้านบน ซึ่งมันจะมีปัญหากับคนที่ไม่มี agility แบบผมเนี่ยแหละฮะ มันจะขึ้น ลำบาก โอเคฮะ เจอแล้วฮะเนี่ย เดินมา ไม่ต้องเดินปีนก็ได้ครับ ผมหลอน ก็คือลงมาด้านล่างเลยฮะ จะเจอจระเข้ฮะ ก็เคลียร์ไปก่อนก็ได้ฮะ ถ้าเกิดไม่เคลียร์แล้วก็วิ่งเลยฮะ เราก็เดินเข้ามาด้านในตรงนี้ฮะ แล้วก็เลี้ยวด้านซ้ายนะฮะ มันจะเจอจระเข้อีกตัวหนึ่ง เคลียร์ไปก็ได้ฮะ ถ้าเราไหว เสร็จแล้วฮะ พอเสร็จแล้วเราก็เดินลงมาถึงไอ้ตรงเนี้ยฮะ จะเป็นอย่ากระโดดลงไปด้านล่างนะ ด้านล่างหลุดไปแล้วตายนะฮะ ยูฮูด เอามาก็ได้ แล้วก็จะเจอกับตรงนี้ฮะ เนี่ยครับ จะเป็นที่ล้างหน้าเนาะ ซึ่งผมล้างหน้าไปแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะ ถ้าเกิดจะไม่ล้างหน้าเนี่ยให้เรากดเลขหนึ่ง เลขหนึ่งไปอย่างเดียวเลยฮะ โอเคฮะ ถ้าเราล้างหน้าแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะฮะ ก็สำหรับคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าสมมติว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อยากให้ผมสอนอะไรเกี่ยวกับ Deepwoken ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้กันแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ